โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PATOR KLONGTHOM นะครับผม วันนี้เราจะมาส่อง TikTok ของเสี่ยเขตกันนะทุกคน จะมีคลิปเด็ดๆ หรืออะไรเด็ดๆไหมอยู่ในช่อง TikTok ของเสี่ยเขตนะครับผม ห้องของเขตหำน้อยนะครับทุกคน
Okay.
ลองไปดูกันเลยครับผม ว่าจะมีคลิปเด็ดๆ หรืออะไรก็รอติดตามชมกันเลยครับผม โอเคครับผม ไปกัน
A few minutes later.
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามา หน้า TikTok ของเสี่ยเขตกันแล้วนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอแรกของเสี่ยเขตกันเลยครับผม ลืมบอก ผู้ติดตามของเสี่ยเขตตอนนี้ก็ 164,000 กว่าคนแล้วนะครับผมเข้าไปติดตามได้ครับของเขตดำน้อยครับผม โอเคครับผม เข้าไปดูคลิปแรกกันต่อเลยครับผม
Okay.
ดู <laughs> เดี๋ยวเสียง คลิปนี้นะผม ก็ได้อยู่ ถือว่าผ่าน ไปดูคลิปที่2กันต่อเลยครับผม
Okay.
ตอนนี้เสี่ยเขตอกหักไปแล้วนะครับผม
ตอนนี้เสี่ยเขตอกหักไปแล้วนะครับผม
เสี่ยเขตกำลังอกหัก ปลอบใจเสี่ยเขตน้อย ไปดูคลิปที่3กันต่อเลยครับผม ไปเร็วนะ นี่ มีคนน้อยใจอีกคนหนึ่ง
มีคนน้อยใจอีกคนหนึ่ง
น้อยใจอีกแล้ว <laughs> อ่ะ คลิปนี้เหรอ ก็ได้อยู่ แต่ไม่เท่าไหร่ เนี่ยเอาเราไปดูคลิปที่วิวเยอะๆเลยนะคน
Okay.
เนี่ย คลิปเนี้ย คลิปที่5เนี่ยของสุขีดเนี่ย 900,000 คนดูนะครับผม เราเข้าไปดูเลยครับผม ว่ามันคืออะไร
ถ้าถามว่าผมทำแล้วผมมีทุกอย่างไหมผมก็ไม่มีทุกอย่างหรอกครับ แล้วก็ อะไรที่ผมอยากได้ตอนเด็กตอนนี้ผมมีหมดแล้วแค่นั้น
นี่ คมเฉียบได้ครับผม ได้ เราดูคลิปต่อไปกันนะครับผม ดูคนนี้กดหัวใจตั้ง 149,000 หัวใจแล้วนะทุกคนนะคลิปนี้นะคนดู 900,000 เลยนะทุกคน ได้เรื่องเอาเรื่องอยู่นะ เจ๋วเจ๋ว
ผมบอกตรงๆเลย
ดูคลิปต่อไป
ออกโรงเรียนเพราะมาทำ YouTube นะครับแล้วก็ออกเพราะนั่นแหละโรงเรียนผมไม่ค่อยเข้า จริง ผม
ที่เสี่ยเขตได้กล่าวไว้ออกโรงเรียนเพราะมาทำ YouTube ที่เสี่ยเขตว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็เสี่ยเขตก็ได้ทุกอย่างแล้วนะครับผมนี่คือความสำเร็จของเสี่ยเขตเองครับผม ต้องเอาแบบอย่างซะแล้ว เอาแต่เรื่องดีๆนะเรื่องไม่ดีอย่าไปทำตามนะทำตามแต่เรื่องดีๆนะทุกคนนะ โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าผ่าน ได้อยู่ ดูคนดูก่อน คนดู 556,000 กว่าคนดูนะครับผม ได้อยู่เดี๋ยว คลิปนี้อะไรเนี่ย คนดูเนี่ย 881,000 คนดูแล้วครับผม คนดูเยอะดีว่า เข้าไปดู
แพ้เกมก็แพ้ความรักก็แพ้
อะไร อย่างนี้คนดูก็เยอะอยู่นะ ดู คนดูตั้ง 800,000 หัวใจตั้ง 124,000 หัวใจนะครับผมโอ้โหความรักเกมก็แพ้ความรักก็แพ้เสียงที่กล่าวไว้นะครับทุกคนนะ โอเคครับผมไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับผมนะเราจะดูคลิปที่ วิวเยอะๆมีคลิปเด็ดๆไหม จะมีคลิปไหนเด็ดๆกว่านี้บ้าง เราจะดูคลิปที่แสนขึ้นนะ อะไรเนี่ย ดู นะ คลิปนี้เหรอ คลิปนี้ก็ได้อยู่ฮาอยู่นะ แต่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ ดูอีกรอบดีกว่า มาก็เจอเฉินหลง เขาเรียกว่าอะไร เอ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับทุกคน เม้นมาหน่อย มันคืออะไร แต่คนดูน่ะ คนดูตั้ง300,000เนี่ย คนดูเยอะอยู่ มาดูคลิปต่อไปครับผม
Okay.
ซื้อรถคันแรกถ่ายรูปโพสต์ไหมครับทุกคน โพสต์ครับพี่อย่าว่าแต่รถเลยพี่ อย่างอื่นผมก็โพสต์ทุกอย่างอะที่แม่งหาด้วยตัวเองอะผมโพสต์หมดอะที่โพสต์เพราะอะไรอะเพราะผมไม่เคยมีไง ผมก็เลยตั้งใจทำงานหาเงิน
ตามนั้นแหละ แต่คนก็กดใจสัก50,000นะทุกคน ดูคนดูก็จะ200,000เนี่ย นะ เราไปดูต่อครับผม ดูคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ถ่ายในห้องครับผม เข้าไปดูกัน
ผมมีศรัทธาในความฝัน
ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่มีใครจะหยิบยื่นมาให้ผมเท่านั้นที่จะเอื้อมมือคว้ามัน จับมันให้มั่น และทำให้มันเป็นจริง ผมมีศรัท
นี่ก็คือ ความสำเร็จของเสี่ยเขตเลยนะทุกคนนะ ใครก็ไปเอาแบบอย่างได้นะทุกคน เอาแต่เรื่องดีๆนะ ตามนั้นแหละ โอเคนะ ดูคลิปต่อไปกันนะครับผม ดูคลิปนี้ หาไหมเนี่ย คลิปนี้ น่าจะกินเป็นคลิปกินมาม่าหรือเปล่า อะไรเนี่ย เอาถ่านไฟหรือเปล่า มาทาหน้าน้องเนี่ย เข้าไปดูได้ครับผม อยู่ในช่องเขตทำน้อยนะผม แต่ไม่รู้ว่าลบคลิปหรือเปล่านะ
Okay.
เข้าไปดูได้ครับผม หาอยู่ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันนะครับผม นี่นะเป็นคลิปเด็ด เป็นคลิปผมเองนะผม
Okay.
วิว 2 ล้านนะครับผม เข้าไปดู
ไอ้สัส
<laughs>
เรียบร้อยลูก
อีดีมซิงนะทุกคนอีดีมซิงลูกเบรกครับผม จริงๆการล็อกหรือเปล่า ดูยอดวิวทั้ง2 ล้านนะทุกคนนะ แล้วก็คนกดหัวใจ 169,000 หัวใจนะทุกคนนะโอเค เยอะอยู่ เข้าไปดูได้ในช่องเขียนทำน้อยครับผม
Okay.
ไม่รู้ว่าเขียนทำน้อยได้เอาลงหรือเปล่านะทุกคนเข้าไปดูอีก เราไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับผม นี่มีคลิปหนึ่ง ยอดวิว1,900,000นะทุกคนนะเข้าไปดูกัน คลิปนี้ ถ่าย เกี่ยวกับ ตำรวจมานะทุกคนคิดว่าเกมไหมทุกคนคิดว่าเกมไหม ดูคนกดหัวใจตั้งแสนกว่าคนอ่ะ เอาเรื่องอยู่ เนี่ยมีคลิปฮาตอนสมัยเด็กๆนั่นทุกคนนะ เนี่ย <laughs> คลิปนี้ครับผมเป็นคลิปตอนที่ผมยังเด็กอยู่เลยนะครับผมประมาณช่วงประถมแหละแถวรุ่นประถมอ่ะ5 ปีที่แล้วนะครับทุกคน ใช่ปะประถม แล้วประมาณนั้นแหละ ถือว่าฮาแล้วตอนนั้นมีความสุขนะทุกคนนะตอนยังเด็ก แต่ตอนโตก็ มีอยู่ ไม่เท่าไหร่แต่คิดถึงตอนนั้นมากเลยทุกคนแกล้งเพื่อนฮามากเลย โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมโอเคครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าเลยครับผม บ๊ายบาย